สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะวันนี้ดิฉันมาอยู่ที่คลองสามวากรุงเทพมหานครนะคะเขตนี้ขึ้นชื่ออยู่ชุมชนหนึ่งค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออมเงินแล้วก็มีการบริหารจัดการกองทุนในชุมชนของตัวเองอย่างเข้มแข็งทีเดียวนะคะที่หยิบจับประเด็นนี้มาพูดคุยกันก็เป็นเพราะว่าผลการสำรวจ ข้อมูลจำเป็นพื้นฐานของครัวเรือนในชนบทหรือว่าจปฐ.ประจำปี 2556 ของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยพบว่าหัวข้อครัวเรือนไม่มีการเก็บออมเงินยังคงตกเกณฑ์อยู่เป็นจำนวนมากถือเป็น1ใน 10 อันดับปัญหาของคนไทยเลยล่ะค่ะจากข้อมูลจปฐ. 2556 พบว่าครัวเรือนไม่มีการเก็บออมเงินจำนวน 218,771 ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ 2.58 จากทั้งหมด 8,489,481 ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ในเรื่องนี้ค่ะภาคที่ตกเกณฑ์มากที่สุดก็คือภาคใต้ร้อยละ 3.64 ภาคเหนือร้อยละ 3.29 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือร้อยละ 2.13 และภาคกลางร้อยละ 1.95 ตามลำดับค่ะส่วนจังหวัดที่ตกเกณฑ์ในเรื่องนี้มากที่สุด 10 ลำดับแรกก็คือแม่ฮ่องสอนบึงกาฬตากยะลานครศรีธรรมราชเชียงรายเลยปัตตานีเชียงใหม่และชลบุรีตามลำดับค่ะเรามาดูกันค่ะว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จในการสร้างวินัยการออมของชุมชนที่ชุมชนพร้อมใจพัฒนาที่เขตคลองสามวานี้เป็นอย่างไรนะคะไปดูค่ะวันนี้เขามีการประชุมกันนะคะแล้วก็มีการนำเงินมาฝาก ในระดับกองทุนของชุมชนกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
คุณยงยุทธเทียนรุ่งเรืองนะคะเป็นประธานชุมชนที่นี่
ครับ
วันนี้มาประชุมกันนี่เห็นว่าเอาเงินมาฝากกันเหรอคะ
อันนี้มันเป็นปกติเราประชุมกันทุกเดือน
ค่ะ
อาทิตย์ต้นเดือนนะครับแล้วแต่บางอาทิตย์อาจจะมีภารกิจอะไรก็ว่ากันเลื่อนได้อาจจะเลื่อน
ค่ะ ทำอย่างไรถึงให้คนในชุมชนร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็สร้างวินัยการออมได้สำเร็จคะ
สำคัญที่สุดคือคณะกรรมการ ต้องเป็นหลักให้ได้คณะกรรมการต้องวางตัวให้แน่น อย่าวอกแวกเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยชอบมาพากล คนนู้นมาเสนอนั่นมาเสนอนี่เราต้องมาพิจารณากันก่อนเพื่อความรอบคอบ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ผมต้องพอตรงนี้ผลสะท้อนกลับมาชาวบ้านส่วนใหญ่เขาที่นี่เขาก็จะมองว่าเราคณะกรรมการแน่น
เป็นหลักได้
เราเป็นหลักได้มันก็เลยมีคนมาเชื่อมั่นตรงนี้แล้วเรามาใช้เดือนเงินเป็นแสนตรงนี้ไม่ใช่น้อย นะครับเห็นแค่นี้เองคนแค่นี้แต่เขาฝากกันมาเขาเชื่อมั่นเขาฝากกันมาเป็นตึงๆ
ค่ะ ดิฉันลองมาจำลองสถานการณ์ดูนะคะว่าถ้าเป็นสมาชิกกองทุนเนี่ยเขาต้องมา ฝากเงินมากู้เงินหรือว่ามาติดต่อประสานงานยังไงคุณวิไลพรอธิบายให้ฟังหน่อยที่เห็นอยู่นี่อ้าวมีของธนาคารออมสินด้วยและนี่ของ
อันนี้ก็คือของชุมชนเหมือนกันค่ะเราก็คือจะมีธนาคารออมสินนะคะมาแนะนำให้เราใช้สมุดแบบธนาคารออมสินโดยการผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์
เราเอง ค่ะ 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 อ๋อ
คือใครก็แล้วแต่ที่เราจะมาฝากถอนก็คือจะมีลงตามบัญชีนี้ทั้งหมดนะคะ
ค่ะแล้วเราจำกัดไหมคะแล้วว่าฝากขั้นต่ำเท่าไหร่
อ๋อขั้นต่ำ100 บาทค่ะ
ขั้นต่ำ100 บาทต่อหนึ่งท่านคือคนหนึ่งมาฝาก100บาทหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนหรือเปล่าคะ
ค่ะต่อหนึ่งท่านค่ะ ค่ะ หนึ่งครั้ง หนึ่งเดือน
เดือนละ100 บาทขั้นต่ำ
คือเวลาเราฝากนะตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะรวมเงินเพื่อที่จะไปฝากที่ธนาคารออมสิน
ค่ะ
นั่นแหละค่ะแล้วก็พอ1 เดือนเราก็จะทำแบบนี้ทุกเดือนทุกเดือนค่ะ
ค่ะ ค่ะถึงแม้ว่าข้อมูลจปฐ.นั้นจะมีการจัดเก็บจาก 70,000 กว่าหมู่บ้านทั่วประเทศแล้วก็ยังพบว่ามีครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ในเรื่องของการเก็บออมเงินอยู่แต่อย่างน้อยรายการของเราในวันนี้ก็ได้สะท้อนอีกมุมหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นตัวอย่างได้ของการสร้างวินัยในการเก็บออมเงินทั้งในระดับครัวเรือนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับชุมชนได้อย่างเป็นผลสำเร็จอย่างน่าชื่นชมนะคะวันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งลาไปแล้วพูดคุยกันในประเด็นนี้ต่อหรือแนะนำรายการได้ตามช่อง สวัสดีค่ะ
คณะกรรมการอำนวยการงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ.ในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมของทุกปี ขอเชิญทุกครัวเรือนให้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นจริงแก่อาสาสมัครจัดเก็บข้อมูล เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป